สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์ YouTube นะครับ เว็บไซต์ YouTube ที่อยู่ของเว็บไซต์ YouTube ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท YouTube ดอทคอม นะครับ นี่เป็นที่อยู่ ถ้าเราพิมพ์ที่อยู่ของ YouTube นะครับ หรือว่า ยู อาร์ แอล ที่ว่านี้ก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ นี่เป็นหน้าแรกของ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ โดยพนักงานของ PayPal สอง คน และปัจจุบันนี้ Google ก็ได้ซื้อ YouTube เอาไปด้วยราคาที่หลายสตางค์อยู่นะครับ YouTube นี่เป็นเว็บไซต์สำหรับให้ผู้คนได้เอาวิดีโอขึ้นไปดูแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอที่จะเอาขึ้นไปบน YouTube เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ กำหนดไว้ความยาวไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นยาวมากก็จะใช้ไม่ได้ YouTube เนี่ยเขาแบ่งวิดีโอออกเป็นหลายๆประเภทนะครับ เราจะดูว่าเป็นประเภทรถ ประเภทยานพาหนะ ประเภทตลก ประเภทการศึกษานะครับ ประเภทบันเทิง หรือว่าประเภทหนัง แอนิเมชันต่างๆ เยอะแยะนะครับ เกมก็มีนะ เราจะมาดูเรื่องของ education ก่อนนะครับ education ก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับ เราสามารถที่จะคลิกเลือกดูได้เลยนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า YouTube เนี่ยมีหนังหรือว่ามีวิดีโออยู่เยอะมากนะ ถ้าเราเข้าไปดูโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยก็จะทำให้หลงเหมือนกับเดินอยู่ในป่าใหญ่นะครับ YouTube ก็มีระบบการค้นหาที่ดีมากนะครับ คือระบบ Search ตัวนี้นะครับ สมมติว่าถ้าเราต้องการจะหาคำว่าข้าวเกรียบนะครับ อยากจะดูซิว่าการทำข้าวเกรียบนั้นมาทำอย่างไรบ้าง ก็พิมพ์คำว่าข้าวเกรียบลงไปนะครับ ข้าวเกรียบ แล้วกดปุ่ม Search หรือจะกด Enter ก็ได้นะครับ จะเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับข้าวเกรียบมาเยอะแยะเลยนะครับ เรามาดูการทำข้าวเกรียบฟักทองดีกว่านะครับนะก็จะเปิดข้าวเกรียบฟักทองมาให้นะครับ
การทำข้าวเกรียบฟักทองให้อร่อยนั้นไม่ยากนะครับ จะเริ่มจากการคัดเลือกฟักทองกันเลยทีเดียวละ
ตรงนี้ก็หยุดนะครับ นี่ก็จะเป็นการเเลือกดูและในนี้ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ ขณะนี้ดูมีคนดูแล้ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครั้งนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มให้ดูแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่า ดูเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะขยายเต็มหน้าจอเลยนะครับ ครับ กด อี เอส ซี เพื่อที่จะกลับไปที่เดิมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย YouTube ก็จะมี วิดีโอที่มันเกี่ยวข้องกันเนี่ยนะครับเอามาแสดงให้เราเลือกได้ เพราะนั้นถ้าเราดูเรื่องข้าวเกรียบฟักทอง ซึ่งเป็นเรื่องของการอาชีพเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของอาชีพต่างๆมาให้เลือกเยอะมากนะครับ สังขยาฟักทองการทำปลาท่องโกมะม่วงกวนแก้วนะครับ หรือแม้แต่ข้อมูลของผู้ส่งนะครับว่า คนเนี้ยนะครับเขาส่งอะไรลงไปบ้าง เราก็สามารถจะไปติดตามดูที่นี่ได้นะครับ หรือเราอยากจะเป็นสมาชิกเข้าไปทีไรเนี่ยก็จะมีของคนเนี้ยนะครับเข้ามาแสดงให้ดูเยอะๆนะครับ ก็จะสามารถเป็นสมาชิกได้ นะครับ หรือแม้แต่เราจะอัปโหลดไฟล์ของเราขึ้นเองก็ได้นะครับ แต่ว่าการอัปโหลดเข้าไปเนี่ยเราต้องเป็นสมาชิกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ YouTube เนี่ยก็จะเป็นการ ส่งวิดีโอขึ้นไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นเวทีที่เราจะมีอะไรให้คนอื่นดู มีคนใช้สำหรับที่จะประชาสัมพันธ์ตัวเองสำหรับที่จะโฆษณาต่างๆนะครับ ก็มากมาย โทรทัศน์ช่องต่างๆ ก็ใช้ YouTube เป็นช่องทางในการที่จะเผยแพร่ หรือว่าประชาสัมพันธ์ข่าวสารของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น เรา ซึ่งเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเรื่องราวของเรา ขึ้นไปบน YouTube เพื่อที่จะแสดง หรือเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้จักเรามากขึ้นนะครับ เราอาจจะเอาเรื่องของโรงเรียน เรื่องของชุมชน เรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของเรา ขึ้นไป อวดชาวบ้าน ขึ้นไปแลกเปลี่ยนกันบน YouTube ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น YouTube ก็เป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่ ควรค่าแก่การสนใจเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ แสดงประชาสัมพันธ์ เล่าเรื่องราวต่างๆที่น่ารู้ของเราให้กับผู้อื่นทราบ นะครับ